รีวิวกันกับ P-Bandai RG หนึ่งต่อหนึ่งสี่สี่ High Mobility Type Zaku ทู ของ Team Monster ตัวนี้ต้องบอกก่อนนะครับว่าไม่ใช่เครื่องของชาขับนะครับ แต่ว่าตัวนี้จะปรากฏในซีรีส์ Gundam Build Real ซึ่งเป็น Gundam Build ภาคคนแสดง ก็จะเป็นหุ่นของฝั่งตัวร้ายนะครับ ซึ่งกล่องนะครับก็จะเป็นกล่องสีแดงแบบนี้นะครับ High Mobility Type Zaku ทู Team Custom นะครับนี่แบบนี้เลย สำหรับใบต่อนะครับจะใช้ของ Black t i Star นะครับ Zaku ทู นะตัวนี้นะ แล้วก็จะมีแผ่นติดสติกเกอร์นะครับของตัวนี้เองนะครับ ซึ่งก็จะมีลายจริงๆแล้วลายก็ใกล้เคียงกันกับของชานะครับ แล้วก็มีลายเพิ่มเติมมาอีกสักลายสองลายนี่แหละ โอเค มาดูกันว่าเขาให้อะไรกันบ้างนะครับ ก็ตัวนี้เป็นหุ่น Zaku ทู นะครับ ตัวหนึ่งนะ แล้วก็อาวุธที่ให้มานะครับ ก็จะมีเป็น Heat Hawk นะครับ หรือว่าเป็นขวานนะครับ มีในส่วนของบาซูก้านะครับ ซึ่งเป็นเป็น hyper bazooka นะครับ เป็นบาซูก้าอันใหญ่นะครับ มาหนึ่งอันนะครับ ก็บาซูก้านี้ก็จะเหมือนกับตัว High Mobility ของตัวอื่นๆนะครับ แล้วก็จะมีตัว Machine Gun นะครับ ซึ่งอาวุธทั้ง สาม ส่วนนี้นะครับ สามารถเอามาติดตรงที่แขนได้ทั้ง สาม ส่วนเลยและในส่วนของอาวุธนะครับ ก็จะมีบาซูก้ามาให้อีกหนึ่งอันครับ ก็คือตัวนี้นะครับ เป็นบาซูก้าธรรมดานะครับที่ตัวธรรมดาที่ไม่ใช่ตัว High Mobility เขาให้มาด้วยนะครับสำหรับมือที่ให้มานะครับ ก็จะมีมือแบนนะครับสองอันนะครับ ที่ผมเอาติดกับตัวหุ่นไว้นะครับสองอันนะ แล้วก็จะมีมือกำหมัดนะครับสองอันนะครับ มือที่ไว้ถืออาวุธนะครับ อีกสองอันนะครับ ตรงนี้ก็จะมีรูเอาไว้ใส่อาวุธนะครับ แล้วก็มีมือ อาร์ จี นะครับ มือที่สามารถขยับได้นะครับ อีกสองอันนะครับ รวมทั้งสิ้นสี่คู่นะครับแปดข้างนะครับ มีในส่วน figure นักบินนะครับ ตัวนี้คิดว่าน่าเป็นของ Black Star นะครับน่าเป็นออเตก้านะ ตัวใหญ่ๆเลย จะเป็น ชายนั่งใหญ่หน่อยนะ แล้วก็จะเป็นส่วนของอะแดปเตอร์นะครับ ที่เอาไว้ต่อกับ Action Base ครับ ซึ่งอะแดปเตอร์ของตัวนี้จะอยู่ที่หว่างขานะครับ ตรงนี้เสียบไว้หว่างขานะ ลวดลายต่างๆที่ให้มานะครับ ก็จะเป็นสติกเกอร์นะครับ เป็นสติกเกอร์ใสกับสติกเกอร์ฟอยล์นะครับ ซึ่งผมไม่ได้ติดนะ สติกเกอร์เนี่ยเป็นสติกเกอร์ของตัว Black Star นะครับ ซึ่งบางจุดก็ไม่ได้ใช้นะครับ แล้วก็มีบางจุดนะครับ มันจะมี decal น้ำแผ่นเล็กๆนะครับ ที่เป็นลายของมันเองเนี่ย ซึ่ง decal น้ำเนี่ยให้มาเนี่ยก็ประมาณเศษหนึ่งส่วนสี่ของแผ่นนี้นะ อันนี้ก็จะเป็นชิ้นส่วนนะครับที่เหลือจากการต่อนะครับ ก็ ถามว่าเยอะไหมก็รวมๆกันก็เป็นแผงขนาดกลางสักหนึ่งแผงนะครับ ก็ถือว่าชิ้นส่วนเหลือเนี่ยไม่ได้เยอะเท่าไหร่นะ สำหรับขนาดนะครับซาคูทูเนี่ยขนาดเท่ากับปู่อยู่แล้วนะ ดังนั้นก็ถือว่าเป็น mobile suit นะครับที่ขนาดกลางๆนะครับ ไม่ใหญ่ไม่เล็กเกินไปนะครับ ประมาณ สิบสามถึงสิบสี่ เซนนะครับสำหรับ อาร์ จี นะ แล้วก็ถ้าหากเราเอามาเทียบนะครับกับตัว เบอร์ศูนย์สองตัวธรรมดานะครับ เราก็จะเห็นได้ว่าก็จะสีใกล้เคียงกันนะครับ แต่จริงๆแล้วมีข้อแตกต่างกันเยอะอยู่เหมือนกันนะ สำหรับข้อแตกต่างนะครับ ก็อย่างที่เราเห็นเลยตัวอกนะครับ สีคนละสีกันนะ ตัวนี้จะเป็นสีส้มนะ แต่ว่า ตัวของชาเนี่ยจะเป็นสีเทาๆดำนะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของขานะครับที่ไม่เหมือนกันนะครับ ขาของตัว High Mobility นะครับ มันก็จะมีเป็นแพ็คที่เป็นไอพ่นนะครับ เพิ่มขึ้นมานะครับ แล้วก็ ตัวท่อนะครับ ท่อพลังงานเนี่ยก็จะคนละสีกันนะครับ ทั้งตัวเลยก็ High Mobility High Mobility ตัวนี้ก็จะเป็นสี ดำเทานะครับ แต่ว่าถ้าเป็นของชาตัวปกติเนี่ยก็จะออกเป็นสีเดียวกับสีของตัวหุ่นนะครับ แล้วก็มีชิ้นส่วนนะครับ บางส่วนนะที่โทนสีที่จะไม่เหมือนกันนะครับ เช่นตัวหัวนะครับ หัวตรงเนี้ยอาจะเป็นสองสีนะ ก็จะมีสีที่ด้านล่างเนี่ยจะเหมือนกัน แต่ว่าสีของตัวชิ้นส่วนด้านบนเนี่ยมันก็จะเป็นสีชมพูที่มันเข้มกว่านะครับ ตัวเท้าก็เหมือนกันนะครับ ก็สีเท้าก็จะเข้มกว่าเช่นกันนะครับ แล้วก็ตัวเกาะไหล่นะครับ ก็จะคนละสีกันนะครับ มาดูที่การประกอบกันบ้างนะครับ ก็ต้องบอกว่าตัว High Mobility เนี่ยก็เป็นตัวที่ผมต่อมาแล้ว ตัวนี้ตัวที่สี่แล้วนะครับ ก็ถ้าเป็นซาคุก็เป็นตัวที่ห้าแล้วนะครับ การต่อก็ยังสนุกอยู่นะครับ ชิ้นส่วนค่อนข้างเยอะนะครับ ชิ้นส่วนแขน ชิ้นส่วนขานะครับ ที่เอามาต่อเนี่ยมันเป็นชิ้นส่วนหลายๆจุดเอามารวมกันนะ ต่อค่อนข้างสนุกเลยนะครับ คือมีชิ้นส่วนให้ต่อเยอะแหละ แล้วก็ ความแข็งแรงในการต่อเนี่ยก็ค่อนข้างดีนะครับ คือชิ้นส่วนเล็กๆที่เอามาประกอบกันเนี่ยไม่ค่อยมีปัญหานะครับ ชิ้นส่วนแบบหลุดง่ายเลยเนี่ยไม่มีนะกระจับเขย่าอะไรอย่างนี้ได้นะ แต่ว่า มันก็จะมีชิ้นส่วนที่มันใหญ่ๆ <laughs> บางจุดกลับกลายเป็นว่าเป็นข้อด้อยของตัวนี้นะ จุดด้อยเนี่ยก็เหมือนกับซากุตัวอื่นที่ผมเคยรีวิวนะ นั่นก็คือในส่วนของกระโปรงนะครับ กระโปรงด้านหน้าเนี่ยไอตัวจอยบอลจอยนะครับที่เสียบเข้าไปเนี่ยมันเป็นบอลกลมๆอ่ะซึ่งมันยึดไม่ค่อยแน่นเท่าไหร่นะ ซึ่งผมก็ไม่ค่อยชอบนะในในส่วนจุดนี้นะ ก็คือกระโปรงหน้าเนี่ยจะหลุดค่อนข้างง่ายนะครับ แล้วก็จะมีชิ้นส่วนเล็กๆนะครับ ตรงอกนะครับสองข้างนะ ซึ่งก็จะหลุดง่ายเช่นกันนะครับ ตรงนี้แนะนำว่าให้เอากาวนะครับติดไปเลยก็ได้นะครับ หรือว่าใช้น้ำยากันหลวมทาก็ได้นะครับ แล้วก็ติดเข้าไปนะสำหรับคนที่แบบว่ายังอยากจะถอดอยู่นะ ซึ่งมันหลุดง่ายมากจริงๆอ่ะคือทำไงให้มันแน่นไม่ได้เลยนะ ก็ ถ้าเป็นไปได้ก็ติดกาวก็ได้นะครับสำหรับการติดกาวเนี่ยก็อาจจะใช้วิธีเอาเข็มนะครับ จิ้มกับกาวตาช้างครับเป็นจุดนะ แล้วก็ค่อยจุดแล้วก็ค่อยแต้มไปนิดเดียวนะครับ เพื่อที่ให้มันสามารถยังแกะได้อยู่ แต่มันก็จะสามารถ ติดได้อยู่เช่นกันนะครับ เพื่อที่ให้กาวมันไม่เลอะด้วยนะ ก็อันนี้ก็เป็นทริปเล็กๆน้อยๆในการต่อไอ้ตัวจุดตรงนี้นะครับสองข้างนี่นะครับ อันนี้เป็นชิ้นส่วนเล็กๆอ่ะเอามาเอามาแปะเอาไว้ครับ ส่วนชิ้นส่วนอื่นๆเนี่ยก็ถือว่าต่อค่อนข้างง่ายนะครับ แล้วก็ไม่ค่อยมีปัญหาอะไรนะครับ การหลุดง่ายอะไรเนี่ยไม่มีอาจจะมีเรื่องของการร้อยลูกปัดอีกนิดนึง เพราะว่าลูกปัดค่อนข้างเล็กนะครับอย่างกับส่วนขาเนี่ยร้อยกับสปริงเนี่ยอาจจะทำให้มันเด้งหลุดกระเด็นได้นะครับ ก็อาจจะระวังในการทำลูกปัดหายนะครับ แต่ว่ามันมี spare นะครับ หรือว่ามีตัวลูกปัดสำรองไว้ให้กับเรานะ ก็ตรงนี้ไม่ได้น่าห่วงมากเท่าไหร่นะยกเว้นจะทำหายทั้งแผงนะครับ อีกจุดหนึ่งเนี่ยที่ ที่ดูค่อนข้างมีปัญหานะก็คือในส่วนของเอวนะครับ เอวเนี่ยค่อนข้างจะ กระดิกได้ค่อนข้างง่ายนะครับ แต่ว่าตัวเนี้ยผมใส่น้ำยากันหลวมอัดเข้าไปนะครับ เพื่อให้มันสามารถแบกตัวอาวุธได้นะครับ ไม่งั้นมันจะเอียนคนเคงค่อนข้างง่ายนะครับ เป็นอีกตัวเลือกนะสำหรับคนที่แบบเอามาตั้งโชว์เนี่ยก็อาจจะอัดตัวน้ำยากันหลวมเข้าไปเลยนะครับ เพื่อให้มันยืนได้ง่ายๆนะครับ ซึ่งเดี๋ยวเราจะมาพูดถึงเรื่องของการยืนการเล่นกันในเฟสถัดไปนะครับ แต่โดยรวมแล้วครับประสบการณ์ในการต่อตัวเนี้ยผมให้ที่ค่อนข้างดีเลย เพราะว่าอย่างที่บอกชิ้นส่วนเล็กๆที่มาต่อกันเนี่ยถ้าไม่นับไอ้ตัวที่หลุดง่ายนะที่เหลือนะครับก็คือแบบมันต่อได้ค่อนข้างดีนะครับ ต่อแน่นนะครับ ถัดมามาพูดถึงการเล่นและการตั้งโชว์แล้วกันนะครับ ต้องบอกว่า Zaku ทูทุกตัวนะครับในเกรด อาร์ จี เนี่ยมีปัญหาในการยืนหมดเลยนะครับหลักๆเลยเนี่ยก็คือไอ้เท้าของมันเนี่ยครับมันค่อนข้างสั้นนะครับ ซึ่งทำให้มันยืนด้วยตัวเองเนี่ยค่อนข้างยากต้องหา balance ที่ดีมากๆ หรือต้องหาอะไรมาค้ำนะครับ ดังนั้นการที่จะให้มันยืนดีๆนะครับ ผมแนะนำว่าใส่ Action Base ไปเลยนะครับ ซึ่ง เอ่อ Action Base เนี่ยก็ใช้ตัวไหนก็ได้นะอย่างผมใช้ตัวถูกๆตัวเนี้ยใส่ไปนะครับ ก็เพื่อเอามาตั้งโชว์อย่างเดียวนะ เอามายืนโชว์แบบนี้นะ ตัวนี้ถามว่าเหมาะกับการเล่นไหมนะครับ ต้องบอกว่าโครงในเนี่ยมันเป็นโครงสำเร็จอยู่นะครับ แล้วก็ค่อนข้างเยอะนะ ซึ่งตัวนี้ทำให้มันค่อนข้างหลวมในหลายๆจุดนะครับ อย่างเช่นที่ผมบอกไปเอวขาอะไรอย่างเงี้ยครับ ถ้าสมมติเอามาดัดอะไรเงี้ย คือถ้าผมว่าถ้าเล่นไปเยอะๆคนมันน่าจะหลวมง่ายนะครับ ดังนั้นก็คืออาจจะต้องหาท่าที่เราต้องการจัดนะครับ จากนั้นก็ ใช้น้ำยากันหลวมนะครับ แล้วก็ fix ท่านั้นไปเลยนะครับ คือมันไม่ค่อยเหมาะกับการเอามาเล่นเท่าไหร่ครับ มันเหมาะกับการที่แบบว่าตั้งโชว์สวยๆมากกว่า รายละเอียดอะไรต่างๆนะครับ การเล่นการไล่โทนสีเนี่ย มันเหมาะสำหรับของที่เอาไว้สะสมหรือของที่เอาไว้โชว์มากกว่าที่เอามาเล่นนะครับ ก็ ด้วยความที่มันมีชิ้นส่วนเล็กๆด้วยแหละ มันก็ไม่ควรเอามาเล่นเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ ด้วยความที่ถ้าสมมติเราเอาอาวุธเนี่ยมาติดตามจุดต่างๆอะไรอย่างเงี้ย มันก็ทำให้ balance น้ำหนักเนี่ยไม่ค่อยดีนะ ดังนั้น Action Base ก็ค่อนข้างสำคัญนะครับ ก็จะทำให้เราตั้งสวยขึ้นกว่าเดิมนะครับ ก็ หา Action Base มายืนน่าจะดีกว่าเอามายืนธรรมดานะครับ แต่ถามว่ามันยืนธรรมดาได้ไหมเนี่ยมันก็เหมือนกับตัวเนี่ย เหมือนกับ Zaku ทูตัวเนี่ย มันก็ยืนได้เพียงแต่ว่าเราต้องหา balance ให้มันดีๆนะครับหรือว่าเอาบาซูก้ามาช่วยค้ำอะไรอย่างนี้นะครับ มันก็สามารถอยู่ได้ด้วยตัวของมันเองพอได้นะครับ แต่ว่าอยากจะให้แบบท่ามันดูสมส่วนแล้วก็ท่าให้มันสวยๆเลยเนี่ยแนะนำว่าใส่ Action Base แล้วก็ตั้งโชว์ดีกว่านะครับ ตัวนี้คุ้มไหมในการซื้อนะครับ เพราะว่ามันค่อนข้างจะเหมือนกับไอ้ตัวนี้เนาะก็อันนี้ก็แล้วแต่เลยนะครับสำหรับผมเนี่ยผมอยากจะสะสมตัว High Mobility เนี่ยให้ครบทุกตัวนะครับ ตอนนี้ก็มีตัวนี้เป็นตัวที่ ห้า แล้วนะครับ ต่อมา สี่ ตัวแล้วนะ ดังนั้นยังไงผมก็จะซื้อให้มันครบอยู่ดีนะครับ ตอนนี้มีประมาณ แปด ตัวนะ ถามว่าพวกสีอะไรนี้มันแตกต่างกันไหมมันก็มีจุดแตกต่างอยู่นะ ดังนั้นก็ถือว่ามันก็คนละตัวกันนะครับ แล้วเพื่อนๆล่ะครับคิดเห็นยังไงกับ Zaku ทู High Mobility ของทีม Monster นะครับ ก็สามารถพิมพ์พูดคุยกันได้นะครับ ถามว่ามันยอมไหมมันก็ยอมแหละ เพราะว่า ตัวหุ่นอะไรเนี่ยมันก็ต่อเหมือนเดิมเนาะเพียงแต่ว่าสีมันก็แตกต่างกัน แต่ว่า ความแตกต่างของสีกันเนี่ยมันมันก็ถือว่าเป็นจุด เขาเรียกว่าเป็นจุดที่ทำให้เราอยากสะสมตัว High Mobility เนี่ยให้มันครบนะครับ โอเค คลิปนี้ได้มีเพียงเท่านี้ครับ ถ้าคุณถูกใจคลิปของผมแล้วช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe channel ผมด้วยครับ ผมมีคอนเทนต์ดีอย่างเงี้ยพูดคุยกับคุณเรื่อยๆครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไม่ให้พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆนะครับ แล้วก็พบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ